แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเมียคุณยืมเงินอ้างเหตุผล1.8 ล้านความก็เลยแตกนะคะความก็เลยแตก นั้นแล้วสามีขอหย่านะคะขอหย่าเลย
ดอกแอปเปิ้ลออกแล้ว
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel ในวันเสาร์วันหยุด weekend นะคะ วันนี้ป้าแก้วหยุด <laughs> วันนี้หยุดแต่ว่าก็ต้องไปทำงานพรุ่งนี้เพราะว่าป้าแก้วจะทำวันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์จันทร์แล้วก็วันศุกร์แล้วก็วันพุธกับวันพฤหัสนี้ extra นะคะ คือไปทำเพิ่มอยากไปก็ไปไม่อยากไปก็ไม่เป็นไรนะคะ ดังนั้นแล้ว ก็เลยมีเวลานะคะมีเวลาวันนี้จะไปซื้อข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าที่ร้านจีนนะคะ เพราะว่าจะหมดแล้ว ต้องซื้อมาตุนไว้ไม่อยากให้มันข้าวขาด หรือว่าเกลี้ยงถังนะคะ เนาะตามความเชื่อของบ้านเราคือ เขาไม่ให้ข้าวขาดถังนะคะคืออย่างน้อยๆก่อนจะหมดจะต้องเอามาเติมให้เต็มนะคะ เอาละค่ะนอกเรื่องนานแล้ววันนี้ป้าแก้วมีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะเป็น ของ พันทิปนะคะ ซึ่ง เมื่ออ่านแล้ว มีประโยชน์มากนะคะมีประโยชน์ก็เลยหยิบ มาอ่านให้ฟังนะคะ หวังว่าคงไม่ดราม่าอีกนะคะ คือสาวท่านนี้บอกว่า เธอ มีพี่ชายนะคะ คนหนึ่ง ทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะใช้หัวข้อขึ้นหัวข้อนะคะว่า เคยอยากตัดพี่ตัดน้องไหมนะคะ มีพี่ชายอยู่คนหนึ่งทำงานที่ต่างประเทศช่วงปีแรกๆนะคะก็ พี่ชายก็ติดต่อส่งเงินมาให้ทางบ้านปกตินะคะแต่พอเข้าปีที่สองก็หยุดการส่งทุกอย่างนะคะ หรือแม้แต่การติดต่อที่เคยติดต่อมาอย่างสม่ำเสมอก็ไม่ติดต่อมาเลย นะคะ แม่ก็เลย ทักมาหาเธอทุกวันนะคะ ว่าติดต่อพี่ได้ไหมนะคะนู่นนี่นั่นคือผ่านไป4 ปีนะคะ ผ่านไปไวเหมือนโกหกยังก็ติดต่อพี่ชายไม่ได้ ผ่านไป4 ปี พี่ชายก็ทักนะคะมาขอยืมเงินแม่นะคะ 25,000 ซึ่ง เราก็รู้ๆนะแม่ก็ไม่สามารถโอนให้ได้ทันที นะคะเพราะมันไม่ใช่เงินน้อยๆนะคุณ 25,000 เนี่ย น้องก็เลย ทักไปหา ไม่ใช่สิแล้วพี่ก็เลยทักมาหาน้องนะคะแนวขู่ว่า เฮ้ยบอกให้แม่โอนเงินให้วันนี้นะภายในวันนี้นะไม่งั้นจะ ไม่ให้ใครติดต่อมาอีกจะไม่ติดต่อกลับมาบ้านอีกเลยจะตัดขาดกับทุกคน คือตอนที่ได้ยินข้อความ คำพูดนี้น้องโมโหมากๆนะคะแต่ก็เป็นห่วงแม่ นะคะ แล้วก็แม่ก็อย่างว่าเนาะคนเป็นแม่ก็ห่วงลูกมากๆแม่ก็เลยโอนให้ นะคะ ซึ่ง ก็คงไปหายืมนะคะหายืมหรือไม่ก็เธอก็โอนให้แม่อันนี้ป้าแก้วก็ไม่รู้นะคะแล้วถัดมาอีกไม่กี่วันพี่ชายก็ทักมา ให้ไปยืมคนอื่นมาอีกแล้วจะคืนให้ แล้ว ด้วยความเป็นแม่ก็คิดว่าลูกจะต้องเดือดร้อนแน่ๆแม่ก็เลยไปหยิบยืมคนนะคะ จนมาถึงวันเนี้ยนะคะพี่ก็ไม่ได้โอนคืนให้แม่แล้วก็ไม่ติดต่อมาอีกเธอสงสารแม่มากแล้วก็สงสารตัวเองแม่ชอบร้องไห้ให้เธอฟังบ่อยๆนะมันเป็นอะไรที่ แย่มากๆเป็นความรู้สึกที่แย่มากๆตอนนี้เธอบอกว่าเธอเรียกพี่ไม่ได้เต็มปากอีกเลยมันทั้งเกลียดทั้งไม่เข้าใจทั้งสับสน นะคะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่ง ของครอบครัวที่เมืองไทยนะคะที่ป้าแก้วหยิบยกขึ้นมานะคะ โดยสมาชิกหมายเลข 6794319 นะคะโพสต์ไว้เมื่อวันที่ 19 เมษายน คือป้าแก้วมีความคิดเห็นอย่างนี้แยกเป็นสองอย่างนะคะคือหนึ่ง อาจจะเป็น คนอื่นก็ได้ที่อาจจะปลอม มาขอแต่อันนี้คิดว่า คงเป็นไปได้ยากเพราะว่าเธอได้คุยกันกับพี่ชายนะคะแล้วก็คงจะโอนเงินเข้าบัญชีซึ่งเป็นชื่อของพี่ชายนะคะแล้วแม่ก็คงจะโอนเป็นชื่อบัญชีของลูกตัวเองนะคะคงไม่ได้หลอกนะคะอันนี้เป็นไปได้น้อยมากอีกอันนึงก็คือ ซึ่งเป็นไปได้สูงก็คือติดการพนันนะคะ ส่วนมากที่ป้าแก้วเคยเห็นนะคะคนที่ไปทำงานที่เมืองนอก ส่วนใหญ่ถ้า คบเพื่อนฝูงที่ไม่ดีชักชวนไปเล่นการพนันอันนี้ชีวิตจบเลยนะคะชีวิตล้มเหลวมากเลย อย่างคนที่ ที่ป้าแก้วเคยรู้จักนะคะอยู่ในประเทศอังกฤษเนี่ยคือแต่งงานมีสามี ต่างชาติมานะคะสามีชาวอังกฤษเนี่ยมาแล้วทีนี้ แรกๆก็โอเคนะคะแรกๆโอเคสามีมีครอบครัวมีลูกที่น่ารักนะคะก็ เธอก็มีงานทำสามีก็มีงานทำแล้วทีนี้เธอไปทำงานที่คาสิโนนะเธอได้ไปทำงานที่คาสิโนแล้วทีนี้ แรกๆก็ไม่มีปัญหานะคะแต่หลังๆมา เธอเริ่มใช้เงินหนักมือขึ้นเริ่มขอยืมเงินคนรอบข้างเริ่มไม่ส่งเงินให้ทางครอบครัวที่ไทยซึ่งมีลูกติดนะคะ เริ่ม แอบกดเงินสามีนะคะจนในที่สุดสามีจับได้ว่าเธอติดการพนันติดเล่นสล็อตนะคะ แล้วทีนี้ สามีจับได้ก็ ให้อภัยนะคะในครั้งแรกก็ให้อภัยแล้วก็ใช้หนี้ให้เธอทั้งหมดนะคะ แล้วเธอให้สัญญาสาบานกับสามีว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกนะคะ แต่เธอก็ไม่นานนะคะไม่นานเธอก็ กลับไปเล่นอีกซึ่งครั้งแรกที่สามีใช้หนี้ใช้สินให้ สามีก็ให้เธอลาออกจากงานตรงนี้แล้วก็ทำงานอย่างอื่นนะคะทำงานอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับ คาสิโนเลย ทีนี้พอหลังจากนั้นไม่นานนะคะ เธอก็ ไปหยิบยืมคนรอบข้าง ว่าแม่ไม่สบายมั่งลูกไม่สบายมั่งสามีมีปัญหา ชักหน้าไม่ถึงหลังเงินอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไปยืมเงินคนรอบข้างนะคะ จน ทวงถามก็ไม่ได้คืนเขาก็เลยมาหาสามีเธอที่บ้านนะคะแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเมียคุณยืมเงินอ้างเหตุผล1.8 ล้านว่าแม่ที่เมืองไทยไม่สบายคุณมีปัญหาเรื่องการเงินลูกไม่สบายต้องใช้เงินคุณ มีอุบัติเหตุแล้วไปยืมเงินคนอย่างนั้นอย่างนี้คือก็ ความก็เลยแตกนะคะความก็เลยแตก สามีก็เรียกมาคุยนะคะ ซึ่งในครั้งนี้สามีไม่ใช้เงินคืนนะคะไม่ใช้หนี้สินให้เธอ ดังนั้นแล้วสามีขอหย่านะคะขอหย่าเลย ซึ่ง เธอก็ไม่รู้จะทำยังไง สามีอยากขอหย่ามันก็ไม่ได้หย่ากันง่ายแต่สามีขอร้องให้เธอ ออกไปอยู่ที่อื่นนะคะบ้านหลังนี้เป็นบ้านของสามีที่ ไม่ได้ คือมีมาก่อนที่จะมาแต่งงานกับเธอเป็นของมรดกนะคะ แล้วเขาก็เลี้ยงลูกสองคนนะคะไม่ให้ลูกเธอไป นะคะ ตอนนี้ เธอหย่าขาดกับสามี อย่างเป็นทางการแล้วนะคะชีวิต ของเธอ ตกต่ำมากเธอพยายามที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ มันก็หักห้ามใจตัวเองไม่ได้นะคะ คือ มันอดที่จะไปหยอดทีละนิดทีละหน่อยไม่ได้ คือทำงานเท่าไหร่ก็จะหยอด ไปเล่นการพนันทั้งหมด อันนี้น้องท่านนี้เล่าให้ป้าแก้วฟังเองนะคะ ตอนนี้ คือเธอก็อายุมากขึ้นแล้วนะคะ ไปหาลูก ลูกก็เริ่มโตแล้วไปหาลูก ลูกก็แทบจะไม่อยากพูดด้วย ไม่อยากคุยด้วย สามีก็แต่งงานมีครอบครัวใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเธอก็ มีสามีใหม่ ซึ่งเขาเรียกอะไรอะ boyfriend นะคะ ไปเรื่อยๆเหมือนกัน เพราะว่าพอเขารู้ว่าเธอติดการพนันเขาก็เลิกกับเธอนะคะ เธอพยายามที่จะหักห้ามใจตัวเอง แต่ก็หักห้ามใจไม่ได้นะคะ ป้าแก้วเคยถามเธอว่าอยากกลับเมืองไทยไหม เธอบอกไม่ไม่อยากกลับเมืองไทย เพราะว่าไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไร ญาติพี่น้องก็ช่วยเหลืออะไรเธอไม่ได้ นอกจากเธอมีเงิน เขาถึงจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แต่ถ้าเธอไม่มีเงิน ไม่มีใครเห็นหัวเธอเลย ไม่มีใครอยากที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเธอเลย ครอบครัวที่เมืองไทยต้องการแต่เงินจากเธอนะคะ เธอบอกอย่างนี้ ดังนั้นแล้วเธอก็เลย อยู่ที่ประเทศอังกฤษ ตอนนี้ชีวิตเธอก็มีแฟนนะคะ มีแฟนแล้วก็มีลูกแล้ว แล้วก็ เลิกการพนันได้อย่างเด็ดขาด นะ ก็ทำงานตามปกติไป ซึ่งสามีที่เธออยู่ด้วยคนนี้ก็ไม่ได้ร่ำรวยนะคะ แต่ถ้าถามว่าชีวิตตอนนี้มีความสุขมากกว่าตอนที่ติดการพนันไหม เธอบอกว่า ชีวิตของเธอเหมือนได้เกิดใหม่นะคะ หลังจากที่เลิกเล่นการพนันทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ป้าแก้วหยิบยกขึ้นมานะคะ การพนันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตใครดีขึ้น ไม่เคยทำให้ใครดีขึ้นเลยนะคะ มีแต่ ตกต่ำและอับจน คนที่จะร่ำรวยก็คือเจ้ามือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพนันทุกรูปแบบ วันนี้ป้าแก้วก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ คือห่างไกลได้ก็ห่างไกลแล้วก็เพื่อน เพื่อนไม่ดีไม่จำเป็น ต้องคบหรือเกรงใจนะคะ คือถ้าเขาชักชวนเราไปในทางที่ไม่ดีเลิกคบเลยนะคะ ตัดขาดได้เลยมาไกลถึงขนาดนี้แล้ว ชีวิต ข้างหน้านะคะ เราต้องมองชีวิตข้างหน้าของเรา แล้วก็มองย้อนหลังว่าใครที่กำลังรอความช่วยเหลือจากเราอยู่ ญาติพี่น้องรอกิน รอฝากท้องฝากชีวิตไว้กับเรา แล้วสามีของเรา นะคะลูกของเรา ฝากชีวิตฝากอนาคตไว้กับเรา เพื่อที่จะประคับประคองชีวิตให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้ว <coughs> ก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Have a nice weekend นะคะ ขอให้มีความสุขใน weekend นะคะ ทุกๆท่านไปแล้ว